นี่ครับความมุมครับ เออคนดูบอกว่าเดี๋ยวไม่ทันกินบ้างอะไรบ้างนะอันนี้อยู่ในขั้นทดลองนะครับ วันนี้นะครับผม เออ โอ้ตัวเริ่มไฮดรอลิกครับ เฮ้ย นี่ครับ ก็คลิปที่ผมมาลงไปครับ
มันเดาหน้าเดาหลังได้เหรอ
เดี๋ยวคันนี้ครับใส่ขุบเลื่อมเทือกเขาบอกว่าลมแค่เอวเนี่ยไปสบาย เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูครับ ของพี่อาทิตย์ครับรอนานการช่างหรือทอเจริญทองครับ อันนี้อยู่ในช่วงวิจัยนะครับอย่างช่วงวิจัยเขา ทดลองก่อนครับทดลองก่อน อย่าเพิ่งดราม่านะครับ ไป ลงแล้วครับ
ว่าเยอะแหละเออยังไม่มีเจ้าไหนใน อยากบอกว่าในโลก
นี่ครับเดี๋ยวดูครับ ก็ตอนแรกแกใช้ ฉีดยา หว่านข้าวแล้วก็ใช้ตัดใบอยู่ครับตอนนี้แกก็มาลามาแปลงลองทำเอาคุบใส่ครับเอาคุบเตรียมนาใส่เพราะว่านาลมๆมันเยอะครับเดี๋ยวลองดู อันนี้อยู่ช่วงทดลองนะครับทดลอง ดูซิว่า จะได้ผลมากน้อยขนาดไหนครับเห็นเขาบอกว่าลมๆนี่พี่ทิศบอกไปไปได้สบายครับ นานแล้วครับที่เราไม่ได้เจอกับพี่อาทิตย์ครับ อ่าหนก่อนมามันเป็นสามล้อนะอันนี้เป็นสี่ล้อแล้วเออด็อกแดกด็อกแดกไปครับ อะไรมันต้องมีการคิดค้นเสมอครับ ถ้ารอแต่ของเดิมมันก็ไม่มีของใหม่ให้เห็นครับ นี่โค้งนี่ใช้ใช้โครงโซ่ โครงรถโซ่สามเพลาครับมาทำสองข้างนี่ ปึ๊บ ปื๊ดนี่เบิ้ลเบิ้ล ดูดูครับดูครับดูครับ นี่นี่ อันนี้ไหวไม่ไหวที่เครื่องนะครับ อ่าไฮดรอลิกยิงได้อีกข้างหลัง นี่ ยักเอวยักเอวหน่อยยักเอวหน่อยพี่ยักเอวหน่อยเออเด้าเด้า เออ
เร็วๆหน่อย เดาเดาเดา เร็วๆจะจะ เดาเร็ว
เด้าเร็ว ไปครับ
ดูสองคลิปแล้วกันนะ สุดยอดเลยอ่ะ
เฮ้ยฟรี เฮ้ นี่ครับขนาดโลมครับไปแล้วครึ่งล้อแล้วครับ นี่ครับขุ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 บอยู่นี่ครับขุบ
ขุบอยู่นี่ใส่แล้ว ใส่หู รอยตรงนี้
อ๋อคันน็อตคันน็อตนี่เหรอ คันน็อตนี่นะครับโอ้
อุ้ย สามารถกดลึกกด
นี่ครับใส่น็อตนี่
อ่าได้ใช่ไหม กดได้พี่ กดได้เหรอ
ด้านบนอ๋อ
กดได้ด้วยเหรอ
อันนี้ แสนนี้อ๋อ
ไหน อันนั้นเนาะ
ครับ
กดได้ยกได้ อ๋อ
อ่า
กดได้ยกได้ด้วย
ไหนพี่ เดี๋ยวครับใส่เสร็จแล้วจะเป็นรูปแบบแบบนี้ครับ
ตอนนี้เลยนะครับ
ใช้มันใช้ไฮดรอลิกกดใช่ไหมพี่
ครับ
เวลาปรับเอาลึกเอาเอาอันนี้นะ
กด ไฮดรอลิกกดแล้วมันมันจะ กดหาสปริงมัน
อ่ากดกดตัวนี้ครับเนี่ยใช้ไฮดรอลิกอย่างตัวนี้ยิงปุ๊บนี่ครับ
นึกภาพไอ้ ไอ้ขี้เมา ผ่านรถไถอะ
อ่าเหมือนกัน
แล้วกันจะ
หลักการเดียวกัน หลักการเดียวกันลิ้นเนาะ นี่ครับลงแล้วปึ๊บ นี่ไฮดรอลิกยิง เฮ้ย เออนี่ ตีฟางครับได้ตีฟางด้วย เดี๋ยวครับเสียงจะลั่นๆนะครับท่อแต่ง นี่แหละครับ อ่าเดี๋ยวบางคนดูบอกว่าเดี๋ยวไม่ทันกินบ้างอะไรบ้างนะอันนี้อยู่ในขั้นทดลองนะครับ อยู่ในขั้นทดลอง มาเดี๋ยวข้ามกันนะครับ นี่ ไปต่อครับ <laughs> หนึ่งเดียวในประเทศไทย หรือ ถ้าแนวนี้จะแบบ ถ้าแนวนี้ผมว่าหนึ่งเดียวในโลกก็ว่าได้ครับ อ่าไม่ได้มีแต่ของฝรั่งนะของไทยก็มี นี่ครับความมุมครับ เออไงล่ะจะหาว่าไม่แน่ครับ
เร็วมากครับตำรวจก็
นี่ครับถ้าเครื่องแรงนี่ ลมแค่เอวนี่ก็ไปสบายครับ อันนี้เครื่องก็ อยู่ที่เครื่องครับกำลังเครื่องไหวไม่ไหวแค่ไหนครับ แต่ว่าผมว่าถ้าทำ อ่าไม่ เอาไว้ย่ำนาตัวเองเนี่ยผมว่าโอเคนะ เออไม่มีใครเหมือนด้วย นี่ครับ โอเคครับใครสนใจก็ ครับ ติดต่อพี่อาทิตย์ได้เลย
จะเข้าป่าแล้วนะจะเข้าป่าแล้ว
แต่พี่อาทิตย์พี่อาทิตย์ยกยกลูกขุบเลย อ่าเนี่ยครับยกลูกขุบให้มันลอยได้ครับ
เนินเราก็กด
อ่าว่าจะพอเจอเนินอ๋อพอเจอเนินแล้วกดฟืบโอ้ย หักกลางแล้วพี่
ยกได้รอลอยอ่ะ
โอ้ยกล้อลอยเลย
ก็รอลอยเลย
อันนี้อันนี้เวลาเจอเนินใช่ไหม
เราพูดถึงจะกดไง
จะกดเนิน
กดได้เป็นล้อลอยเลย
อ๋อกดได้ล้อลอย นี่ครับเวลาเจอลมอ่ะเวลาเจอลมนะพี่
ฮะ
เวลาเจอลมอ่ะ
เวลาเวลาลงหลุมเราก็ยกไง
ปึ๊บนี่
ยอดเลย
ดู
เวลาลงหลุม
เออ
สายไม่หยุดเลยอ่ะ
ใส่ข้าวไปด้วย
โอ้โหนั่นเนี่ยงวงงวงสายครับงวงสาย
แม่สุดยอดเลย
อ่าปึ๊บ
พี่อาทิตย์
ประมาณ
นี่เอ้ยเอ้ย
เอาไปไงอ่ะ
พี่อาทิตย์บอกเทอร์โบต้องเข้าแล้วครับ ขอเบอร์โทรหน่อยพี่อาทิตย์ เบอร์โทรเบอร์โทร
ศูนย์แปดหกศูนย์แปดหกเจ็ดห้าหก
ศูนย์แปดหก เจ็ดห้าหก
ศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่ง
ศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งครับพี่อาทิตย์ครับ สนใจ <coughs> ใครชอบไม่เหมือนสไตล์นี้ก็ติดต่อพี่อาทิตย์ได้ครับ
ชอบแบบนี้ก็สามารถติดต่อพี่เขาได้เลย